อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ เด็กๆคะสวัสดียามเช้านะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆตื่นแล้วล้างหน้าแปรงฟันกันหรือยังคะ เด็กๆอ่านดูอาตื่นนอนแล้ว ก็อย่าลืมอ่านดูอายามเช้าด้วยนะคะ มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ อัลลอฮุมมะ บิกะอัสบะฮ์นา วะบิกะอัมไซนา วะบิกะนะฮยา วะบิกะนะมูตุ วะอิไลกันนุชูร แล้วก็ในเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะ เราควรที่จะต้องมาออกกำลังกายนะคะ ไปค่ะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆนะคะ จับคู่กับผู้ปกครองที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสลามกันนะคะอ้าวมาพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วหันไปหาคู่ของตัวเองเลยค่ะ สาลามยามพบกัน ตัวฉันให้สลามเธอ เธอยิ้มให้ฉันเสมอ แล้วเธอก็รับสลามอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามเด็กๆค่ะตอนนี้ถ้าเด็กๆสลามคนในบ้านนะคะ พี่น้องของเด็กๆในบ้านเด็กๆสลามได้ แต่ถ้าเด็กๆไปข้างนอก อย่าเพิ่งจับมือสลามกันนะคะ ให้เด็กๆใช้วิธีแบบนี้เลยอัสสลามุอะลัยกุม ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะเรามาออกกำลังกายบอกความน่ารักให้ทุกคนรู้กันดีกว่าพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเด็กๆเอามือขึ้นมาเลยค่ะ หันไปทางซ้ายทางซ้าย1 2 3บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจัง บอกกับคนขวามือว่าน่ารักจัง บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกทุกคน บอกกับเพื่อนทุกคน ไม่เว้นสักคน บอกกับเพื่อนทุกคน ทุกทุกคนว่าน่ารักจัง มาต่อกันอีกหนึ่งเพลงนะคะ เด็กๆพนมมือขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกันเราจะมาสวัสดีกันนะคะ1 2 3สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอหมุนลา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 ขออีกหนึ่งรอบค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอลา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 เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆออกกำลังกายไปเด็กๆก็รู้สึกเป็นยังไงเหนื่อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเหนื่อยเราก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้า หายใจออก ดีขึ้นไหมคะเด็กๆค่ะเราออกกำลังกายไหนใครรู้สึกว่าคุณครูให้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกเศร้ามากเลยร้องไห้ ถ้าเด็กๆเสียใจนะคะคุณครูก็คงร้องไห้ตามแน่ๆเลยค่ะเด็กๆค่ะเมื่อกี้ที่เราทำกิจกรรมไปนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าก่อนที่เราจะทำเด็กๆก็เอ๊ะวันนี้คุณครูจะมาสอนอะไรเอ๊ะคุณครูจะทำอะไรกันเด็กๆก็ลุ้นเด็กๆก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะแต่เวลาพอเราได้ออกกำลังกายไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะรู้สึกว่ามันสนุกมัน happy เลยใช่ไหมคะใช่เลยแต่เมื่อเด็กๆออกกำลังกายเสร็จแล้วเด็กๆก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะเสื้อผ้าเริ่มเปียกตัวเราเริ่มเปียกเพราะว่าเราเนี่ยมีเหงื่อใช่ไหมคะ เรามีอารมณ์ทำไมคะเรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยจนเราจะต้องทำไมคะนั่งพักเลยใช่ไหมคะเห็นไหมเด็กๆเด็กๆทุกคนไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กทุกคนนะคะมีความรู้สึก มีอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโมโห ดีใจเสียใจร้องไห้ตกใจ โกรธหิวโอยหิวข้าวออกกำลังกายมาเสร็จหิวข้าวเลยใช่เลยค่ะเราสามารถมีได้มากมายหลายอารมณ์เลยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เด็กๆค่ะเด็กๆมีอารมณ์แบบไหนมีความรู้สึกแบบไหนกันอยู่คะบอกคุณครูนี้หน่อยค่ะ อ่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะนี่นะคะเดี๋ยวครูนี้จะยกตัวอย่างอารมณ์ให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆทายสิคะถ้าเด็กๆเห็นหน้าตาแบบนี้คืออารมณ์แบบไหน ช่วย อารมณ์แบบไหนคะ ไหนเด็กๆทำท่าตามสิ อารมณ์แบบไหนคะเด็กๆเก่งมากเลยอันนี้ก็คืออารมณ์ตกใจเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเตรียมตัวดูให้ดี1 2 3จุ๊บ อารมณ์แบบไหนคะแบบนี้เด็กๆเด็กๆเคยเป็นหรือเปล่าคะแบบนี้ ไหนทำท่าดูสิ โอ้โห เก่งมากอันนี้เขาเรียกว่าอารมณ์โกรธนะเป็นมากๆไม่ดีนะคะต่อไปเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปอันนี้ดีกว่าอันนี้บ้างเด็กๆคะอารมณ์ต่อไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอีกสัก2ตัวอย่างนะคะเด็กๆคะอารมณ์ต่อไปนี่เลยเด็กๆอารมณ์อะไรคะ เย้ เขาเรียกว่าอารมณ์ดีใจหรือว่ามีความสุขนะคะพึงพอใจสมมติว่าเด็กๆนะคะได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวเด็กๆก็จะทำไมคะร้องไห้ใช่ไหมไม่ไปเที่ยวมีไหมไม่มีแน่นอนเลยเด็กๆจะต้องเย้ ได้ไปทะเลแล้วเย้ได้ไปห้างแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นไงคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ยังไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นไงคะ อันตรายตอนนี้เป็นสถานการณ์ไหมคะ โอ้โห เชื้อไวรัส เชื้อโควิดระบาดมาก ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ <laughs> เสียใจ ใช่เลย เด็กๆสามารถร้องไห้ ดีใจ มีความสุข อะไรอีกคะ หิวอะไรต่างๆมากมายเด็กๆมีความรู้สึกได้ไม่ผิดเลยนะคะ เด็กๆสามารถแสดงออกมาได้เลย เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเราเด็กๆไม่ต้องเก็บเอาไว้ แต่ว่าอารมณ์นะคะ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เด็กๆก็ต้องแสดงออกมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย อย่างเช่น ถ้าพ่อแม่ของเราคุณพ่อคุณแม่ของเรากำลังนั่งคุยอยู่กับแขกใช่ไหมคะ กับแขกที่มาที่บ้านผู้ใหญ่ที่มาที่บ้านเรา เด็กๆเดินไปหาเลย ไม่เอาแม่แม่จะกินไอติมจะกินไอติม แบบนี้เหมาะสมไหมคะ ก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เด็กๆก็ต้องแสดงออกมาให้เหมาะสมกับสถานที่กับสถานการณ์ด้วย
ทีนี้นะคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกหัดเสริมเรียนรู้ตัวเด็ก แล้วก็มาดูกันที่หน้า 35 นะคะ เด็กๆเปิดเลยนะคะ มาทายความรู้สึกกัน เด็กๆดูที่ภาพเด็กคนแรกนะคะ ปากกว้างเลย ดีใจ happy อีกภาพหนึ่งนะคะ เสียใจ sad ค่ะ เด็กๆค่ะ มีอยู่ 4 ข้อนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่อ่านเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็วาดรูปยิ้มหรือว่าปากหงายหรือปากคว่ำนั่นเองล่ะค่ะ เด็กๆคะอย่างข้อที่ 1 ฉันได้ของเล่นใหม่ ฉันรู้สึก เด็กๆ happy หรือเด็กๆ sad ดีใจหรือเสียใจ เด็กๆวาดลงไปเลยนะคะ แล้วก็มาส่งการบ้านครูวันอาทิตย์นะคะ ทาง Google Form ไปละค่ะ วันพุธเจอกันใหม่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ